สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราจะมาสรุปตอนจบในเรื่องของ Narzissenkreuz นะครับ อันนี้เป็น quest ใหญ่มากนะ เป็น quest ใหญ่มาก แล้วก็เนื้อหาค่อนข้างสำคัญมากนะครับ จากคลิปที่แล้วเนาะเราได้ทำการสรุปแบบคร่าวๆไปแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็มาจบที่เวอร์ชั่น 4.3 นะ เราก็จะมาสรุปเนื้อเรื่องกันให้ฟังนะครับ เราขอเท้าความจากตอนก่อนหน้านี้แบบสั้นๆนะครับ ในบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าเนี่ยมันก็จะมีเด็กหัวกะทิอยู่ 5 คนนะครับ ก็คืออเลนกับแมรี่แอนที่เป็นพี่น้องกันนะครับ แล้วก็จะมีคาร์เตอร์ เจคอบ แล้วก็เรเน่นะครับ พอโตมาเนี่ยพวกนี้ก็ได้ไปทำงานที่ศูนย์วิจัยนะทุกคนนะ จากการไปศึกษางานจากแคนเรียเนี่ยอเลนก็สามารถคิดค้นพลังงานนิวเคลียร์ได้นะครับ โดยการใช้กระแสพลังธาตุเนี่ยผสมกับกระแสพลังมืดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยอเลนก็แยกไปสร้างเครื่องจักรพลังนิวเคลียร์ขึ้นนะ ขณะที่หลายคนนั้นก็เริ่มป่วยเป็นมะเร็งนะครับ เพราะว่าฟอนเทนตอนนั้นมันปนเปื้อนไปด้วยสารแห่งความมืดเยอะนะครับ คาร์เตอร์ที่นอนไม่สบายอยู่ก็ออกไอเดียนะครับว่าให้สร้าง หุ่นยนต์กล้องถ่ายรูปขึ้นมานะอเลนก็เลยสร้างซีมัวขึ้นมานะครับเพื่อทำหน้าที่ดูแลมาริแอนนั่นเองนะเรเน่ก็ได้ใช้สารแห่งความมืดเนี่ยทดลองเจคอบนะจนเจคอบมันกลายเป็นมนุษย์เอบิสขึ้นมานะครับแต่ว่าพอไปทดลองกับคาร์เตอร์เนี่ยคาร์เตอร์มันกลายเป็นฮิริคูจานะครับ มันอาจจะเทียบเคียงกับกรณีของชาวแคนเรียเนาะเพราะคาร์เตอร์อาจจะเป็นลูกครึ่งชาวฟอนเทนก็ได้นะครับเหตุการณ์นี้เนี่ยมันก็ทำให้อเลนกับเรเน่มันแตกหักกันทุกคนเรเน่ก็เลยตั้งสมาคม Narzissenkreuz ขึ้นมานะครับแล้วก็พาผู้อำนวยการไรริสเนี่ยมาเป็นพวกเรเน่ก็ได้ศึกษาวิทยาการของพวกเรมูเรียนะครับแล้วก็ชาวแคนเวียเนี่ยจนสามารถเข้าใจหลักในการสร้างชีวิตขึ้นมาได้นะเหมือนกับที่ Alchemist Gold นะครับสร้างอาเบโดขึ้นมาหรือว่าเหมือนกับที่ The Foul นะครับสร้างตัวของสเกิร์กนะครับขึ้นมาได้เนี่ยตัวของเรเน่มันก็เข้าใจหลักในการสร้างชีวิตขึ้นมาได้แล้วนะครับซึ่งการจะสร้างชีวิตเนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบ 5 อย่างนะครับก็คือความทรงจำนะครับหรือว่าสัญญาขันธ์นะครับความปรารถนานะครับหรือว่าเวทนาขันธ์นะครับจิตวิญญาณนะครับหรือว่าวิญญาณขันธ์นะครับแล้วก็ตัวตนหรือว่ารูปขันธ์นะครับแล้วก็เหตุผลนะครับหรือว่าสังขารเนี่ยถ้าใช้พลังของออเชนิตนะครับก็จะสามารถควบคุมน้ำบรรพกาลได้ก็จะสามารถแยกขันธ์ต่างๆหรือว่าสร้างมันขึ้นมาใหม่ได้นะครับเรเน่เนี่ยก็เลยแยกวิญญาณตัวเองออกมาแล้วก็มารวมกับไลริสนะครับให้ไลริสเป็นคนทำนะแล้วเขาก็เลยกลายเป็น The Master นะครับซึ่ง The Master เนี่ยก็ได้ละลายเอาวิญญาณคนมากมายมารวมในตัวเองนะทำให้ The Master นั้นกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความสามารถสูงมากในทุกด้านนะครับและในการหาทางรอดพ้นจากเงื้อมมือของสวรรค์เนี่ยเรเน่เนี่ยตอนแรกก็มีแนวคิดแบบเรโมเรียนะครับในการถ่ายทอดวิญญาณคนลงไปในร่างโกเลมทองอะไรแบบนี้นะครับ เลเน่เนี่ยก็ได้แยกวิญญาณนะครับของคาร์เตอร์นะทุกคนนะเอาไปเก็บรักษาไว้ในหนังสือวิวรณ์นะครับเพราะว่าคาร์เตอร์ตอนนี้มันกลายเป็นฮิริกุจานะทุกคนนะและถ้ามันไม่สามารถพัฒนาร่างตัวเองนะครับข้ามขั้นของฮิริกุจาไปได้เนี่ยสุดท้ายมันจะถูกความมืดครอบงำวิญญาณนะครับการเอาไปเก็บรักษาไว้ในหนังสือวิวรณ์มันก็จะเป็นการถ่วงเวลานะทุกคนนะเพื่อให้จิตสำนึกของคาร์เตอร์มันคงอยู่ได้นานที่สุดนะครับเลเน่ก็เลยไปขอให้เอเลนนะครับสร้างหุ่นยนต์นะครับมาเป็นร่างให้นะครับแต่ว่าเอเลนมันไม่เห็นด้วยกับแนวคิดแบบนี้นะทุกคนนะมันก็เลยแบบปฏิเสธนะครับแล้วสองคนนี้มันก็ทะเลาะกันอีกนะครับต่อมาเลเน่ก็เห็นว่าต่อให้กลายเป็นมนุษย์เอบิสเนี่ยมันก็รอดพ้นเงื้อมมือของสวรรค์ไม่ได้นะครับหรือไม่เนี่ยสุดท้ายมันก็จะโดนความมืดเนี่ยครอบงำมันก็ไม่ต่างกันอยู่ดีนะครับเลเน่เนี่ยมันก็เลยวางแผนที่จะแยกวิญญาณของชาวฟอนเทนนะครับออกมารวมไว้ที่ตัวเองก่อนทุกคนเวลาถูกละลายเนี่ยวิญญาณจะได้ไม่สลายไปนะครับเหมือนกับพวก สิ่งมีชีวิตธาตุนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยพอมันรวมวิญญาณไว้ได้แล้วใช่ไหมพอทุกอย่างภัยพิบัติมันผ่านพ้นไปเนี่ยค่อยมาสร้างชีวิตขึ้นมาใหม่ด้วยก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเลเน่เองก็มีเทคโนโลยีนะครับความสามารถเพียงพอที่จะสามารถใช้สร้างมนุษย์ขึ้นมาใหม่ได้อยู่แล้วนะครับในตอนนั้นเนี่ยนิววิลเลตก็ได้มาเป็นผู้นำของหน่วยล่าเงานะและต้องการจะจัดการกับพวกเรเน่นะครับอเลนเนี่ยก็ลาออกจากศูนย์วิจัยนะครับมาเข้าหน่วยล่าเงาแล้วก็เป็นคนที่นำทีมนะครับไปจัดการกับเรเน่นะเลเน่เนี่ยก็เลยล่อเจ้าพวกหน่วยล่าเงาเนี่ยไปที่อิลินัสนะครับแล้วก็ให้จาขอบกับองค์กรที่เหลือเนี่ยแอบไปสร้างขันที่เหลือไว้นะครับเพื่อไม่ให้พวกหน่วยล่าเงารู้นะแล้วมันก็เกิดการต่อสู้ครั้งใหญ่นะครับระหว่างเรเน่กับหน่วยล่าเงานะสุดท้ายเรเน่มันก็ตกลงไปในนรกนะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นออเชียนิสเนี่ยมันก็ไปติดอยู่ในชั้นของโอโซนนะเราเรียกว่าชั้นโอโซนหรือว่าไอ้ชั้นน้ำบรรพกาลเนี่ยที่มันห่อหุ้มโลกเตเวตอยู่เนี่ยนะครับทุกคนครับคาร์เตอร์มันก็โดนจับไปขังไว้ในเมโรพีดเนาะส่วนอาเลนนะครับก็ได้กลายเป็นวีรบุรุษขาวนะครับผู้กอบกู้ฟอนเทนนะได้รับชื่อเสียงแบบโด่งดังเลยนะครับแต่ว่าแมรี่แอนมันตายจากการต่อสู้ครับซีมัวมันก็พังอยู่ในอิลินัสเนาะในตอนนั้นเนี่ยผู้อำนวยการไรริสเนี่ยได้แยกตัวออกมาจากเลเน่ครับแล้วก็ได้ไปกอดแล้วก็ดูดเอาวิญญาณของแมรี่แอนไปเก็บรักษาไว้นะครับทำให้ตัวของไรริสตอนนั้นมันก็กลายเป็นออชินิสแมรี่แอนขึ้นมานะครับวิญญาณของผู้คนที่ตายในตอนนั้นมันก็กระตุ้นให้เกิดสิ่งมีชีวิตนะครับ ที่ชื่อว่าเมลูซีนเนี่ยกำเนิดขึ้นมานะนิวิเลตก็เข้ามาดูแลเจ้าพวกเมลูซีนนะครับอเลนเนี่ยเสียใจมากที่สูญเสียน้องสาวนะแล้วก็เลยได้แอบทำงานวิจัยบางอย่างนะครับ จนถูกหน่วยล่าเงาเนี่ยเข้ามาควบคุมความประพฤติเลยนะครับหลังจากที่อเลนเนี่ยแก่ตายก็พบว่าจริงๆแล้วเขาได้แอบสร้างบางอย่างไว้อยู่นะมีหลักฐานว่าเขาแอบสร้างบางสิ่งบางอย่างไว้นะครับที่ตอนนี้หน่วยล่าเงาก็ยังไม่รู้ว่าเขาสร้างอะไรไว้นะครับพวกองค์กรนาซีเซงครูส่วนหนึ่งเนี่ยที่มาจากนาธานก็มีความสามารถในการพยากรณ์เหมือนกันกับพวกเลเน่นะครับในตอนนั้นเนี่ยพวกเขาก็ใช้กระจกพยากรณ์นะก็เห็นว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้วเลเน่มันก็จะล้มเหลวอยู่ดีนะครับพวกนี้ก็ไม่เชื่อมั่นในตัวของเจคอบมันก็เลยแยกตัวออกมาจากนาซีเซงครูสนะครับแล้วก็นำ เทคโนโลยีเนี่ยกลับไปที่นาธานนะทุกคนนะจนกระทั่งเวลามันล่วงเลยผ่านไป400กว่าปีนะครับ เจคอบเนี่ยมันก็รวบรวมเลือดอีรินัสนะครับเพื่อมาสร้างขันที่เหลือนะครับคาร์เตอร์เนี่ยมันก็หนีออกมาจากเมโรพีได้สำเร็จนะครับออเชียนิสมาริแอนเนี่ยที่คิดถึงการมีชีวิตในอดีตนะครับเมื่อครั้งบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้ายังไม่ถูกจมเนี่ยก็ได้ใช้พลังของตัวเองเนรมิตดินแดนนิทรมขึ้นมานะครับแล้วก็ให้กำเนิดออเชียนิสแอนนะทุกคนนะแล้วก็ผองเพื่อนนะครับ กลายเป็นแบบเด็กๆวิ่งเล่นอยู่ในดินแดนนิทรมนี้นะครับซึ่งการจะสร้างออเชียนิสเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากมากนะครับเพราะปกติเนี่ยต้องเป็นออเชียนิสที่มีแบบระดับสติปัญญาระดับสูงเท่านั้นนะครับถึงจะทำได้นะ แค่การสร้างออเชียนิสแบบเป็นมันจำลองมนุษย์ขึ้นมาเนี่ยถือว่ายากมากนะครับมีเพียงออเชียนิสแบบระดับโรเดียนะครับหรือว่าอีดียาอะไรอย่างเงี้ยขึ้นไปนะครับถึงจะสามารถจำแลงมนุษย์ได้นะครับในขณะที่ไลลิสนั้นเป็นออเชียนิสที่แบบบอกว่าโง่มากทุกคนบอกว่าโง่มากเป็นออเชียนิสที่ไม่มีความสามารถอะไรเลยนะครับแต่ว่ามันพอมันได้วิญญาณของแมรี่แอนที่มันเป็นอัจฉริยะเข้าไปเนี่ยมันทำให้ตัวของออเชียนิสแมรี่แอนเนี่ยมันเป็นออเชียนิสที่แบบอัจฉริยะขึ้นมานะแล้วก็มีความสามารถระดับสูงจนถึงขนาดที่แบบว่าให้กำเนิดออเชียนิสได้เลยนะครับและในที่สุดเนี่ยนักเดินทางมันก็รวบรวมออเชียนิสแอนนะครับซีมัวแล้วก็คาร์เตอร์นะครับมารวมกันจนได้นะครับแอนเนี่ยเข้าใจถึงแมรี่แอนที่ชอบการผจญภัยจนให้กำเนิดตัวเองขึ้นมาเนี่ยแต่ว่าไลลิสนั้นมันยึดติดกับตัวบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าเกินไปนะครับมันไม่ยอมออกมาจากดินแดนนิทรมเนี่ยพวกเขาก็เลยคิดจะแยกแมรี่แอนกับไลลิสออกจากกันนะครับก็เลยจะไปรวบรวมขันที่พวกนาซีเซงครูสมันสร้างไว้นะทุกคนนะเพื่อที่จะสร้างดาบตัดอัตรานั่นเองนะครับแต่ถ้าว่าขันต่างๆเนี่ยมันถูกเจคอบเก็บไปหมดแล้วนะครับเหลือเพียงแค่รูปขันนะทุกคนนะซึ่งมันจะต้องใช้พลังของออชินิตนะครับในการเข้าควบคุมแล้วก็เก็บมันขึ้นมานะครับ เจคอบมันทำเองไม่ได้มันก็เลยวางกับดักเอาไว้ทุกคนพอพวกนักเดินทางเนี่ยมันเก็บรูปขันขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนักเดินทางมันก็โดนดูดครับทุกคนครับดูดไปที่อาคารลับของนาซีเซงครูสนะเจคอบมันก็เปิดประตูสู่ก้นบึ้งนะครับเพื่อที่จะให้ เรเน่เนี่ยมันกลับขึ้นมานะครับและพยายามจะใช้กำลังแย่งรูปขันจากนักเดินทางนะแต่ว่าพวกซีมัวกับคาร์เตอร์เนี่ยมันก็ตามมาช่วยจนได้นะครับจนเราสามารถจัดการกับเจคอบได้นะเจคอบมันก็เลยมอบขันที่เหลือนะครับแล้วก็สอนออชินิตแอนเนี่ยสร้างดาบตัดอัตราขึ้นมานะแล้วก็ขอให้แอนเนี่ยใช้ดาบตัดวิญญาณเขานะครับแล้วก็เอาวิญญาณเขาเก็บรักษาไว้ในตัวแอนด้วยนะครับแต่ว่าแอนปฏิเสธนะครับแอนไม่ยอมทำนะครับเพราะต้องการจะไว้ชีวิตเจคอบนะทุกคนแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะรักษาเจคอบให้หายด้วยนะครับแต่ว่า สุดท้ายแล้วมันก็เกิดอุบัติเหตุทำให้เจคอบเสียชีวิตไปนะ แล้วพวกกองทัพออชนิตก็เริ่มโผล่ออกมาจากช่องนรกนะครับนักเดินทางก็เลยตัดสินใจจะลงไปจัดการเรเน่นะเรเน่พยายามจะแย่งดาบนะครับเพื่อที่จะทำตามแผนเดิมนะแต่ว่าพอเรเน่เนี่ยมันโดนดาบตัดอัตราฟันนะครับวิญญาณที่สะสมในตัวมันก็หนีออกมาทุกคนมันก็หนีออกมานะครับแสดงให้เห็นว่าคนอื่นๆน่ะมันไม่ได้เห็นด้วยกับเรเน่นะครับจนสุดท้ายเรเน่มันก็ยอมแพ้ทุกคนนะและทั้งหมดก็เลยเดินทางไปหาออชินิตแมรี่แอนนะครับเมื่อแมรี่แอนได้เห็นทุกคนพร้อมหน้าพร้อมตานะครับก็เลยมีกำลังใจที่จะออกเดินทางนะครับไปจากดินแดนนิทารมนี้นะครับ ดาบตัดอัตราก็เลยหมดพลังลงนะทุกคนนะเรเน่นะครับที่หมดพลังไม่สามารถจะรักษารูปร่างได้อีกนะครับสุดท้ายก็เลยละลายกลายเป็นน้ำบรรพกาลไปนะซีมัวนะครับแอนนะครับแล้วก็แมรี่แอนเนี่ยเอาชนิดแมรี่แอนเนี่ยก็เลยได้ออกเดินทางนะครับไปผจญภัยด้วยกันนะครับพร้อมกับเมลูซีนมะเมียด้วยนะครับก็ไปแวะรับมะเมียด้วยนะคาร์เตอร์นะครับก็ได้เดินทางไปบอกลาเลนัวนะทุกคนนะเพราะว่าอีกหน่อยเนี่ยเขาก็จะถูกความมืดนะทุกคนนะครอบงำแล้วก็กลืนกินกลายเป็นปีศาจไปนะครับ เขาก็เลยไปบอกลาเรนัวไว้ก่อนนะครับแล้วก็บอกเรนัวว่าไม่ต้องแบบรอคอยเขาแล้วตามหาเขาอีกต่อไปแล้วนะนี่ก็เป็นเรื่องราวของผองเพื่อนนาซีเซงครูสนะครับ ก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับต่อจากเรื่องนี้ก็คือนิววิลเลจเนี่ยก็บอกว่าที่นาธานเนี่ยมันมีมังกรที่วิวัฒนาการจนสามารถอยู่ร่วมอาศัยกับมนุษย์ได้นะครับ จึงมีความเป็นไปได้ว่านี่อาจจะเป็นฝีมือของพวกนาซีเซงครูสสาขาเมืองนาธานนะทุกคนนะหรือเมืองไฟเนี่ยที่อาจจะใช้เทคโนโลยีของนาซีเซงครูสนะครับในการสร้างมนุษย์มังกรขึ้นมานั่นเองนะอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าจะเกี่ยวข้องกันนะและถ้าสังเกตตัวของฮาบิงเจอร์นะครับคนหนึ่งที่ชื่อว่าซานโดรนนะครับทุกคนครับจริงๆแล้วเราตอนแรกเราคิดว่ามันมีหน้าตาเหมือนกับกุยจงนะแต่จริงๆแล้วโอ้พอเห็นรูป แมรี่แอนตอนเด็กเนี่ยจริงๆแล้วโอ้มันคือแมรี่แอนตอนเด็กเลยทุกคน แถมไอ้พวกนักวิจัยนะครับหัวกะทิในสถาบันอาเลนเนี่ยมันยังมีความเกี่ยวข้องกับฟาทุยไอตัวแซนโดรนนี่อีกนะครับจึง มีความเป็นไปได้นะทุกคนนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวแซนโดรนเองเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่อเลนสร้างไว้ก็ได้นะครับหรือไม่แน่จริงๆอ่ะมันอาจจะเป็นจิตสำนึกของอเลนเองก็ได้นะครับทั้งหมดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นมนุษย์มังกรหรือว่าตัวแซนโดรนเองเนี่ยเราจะได้เจอกันในต่อไปนะครับที่เมืองนาธานนะเมืองแห่งไฟสงครามนะครับเลเน่ได้เล่าให้ฟังว่าตอนที่เขารวบรวมวิญญาณมนุษย์ไว้เยอะแยะมากมายเนี่ยเขาได้สร้างจักรวาลขึ้นมาภายในตัวของเขาเองนะ หรือจริงๆแล้วชีวิตของมนุษย์นั้นอาจจะเป็นแค่ความฝันของใครบางคนก็เป็นไปได้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ